สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว D-Max นะครับ SLX นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ ตัวนี้ประหยัดนะ หน้าเดิมนะหน้าตาเดิม เครื่อง 2005 ซึ่งเครื่อง 2005 ก็จะเป็นปั้มสายอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ SLX นะกระจกไฟฟ้านะ Max 18 นะครับ สีสันรอบคัน มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะ ราคาดากอน TFR เลย นี่ กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ ฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีระบายเลยนะ เครื่องดีนะ เครื่องเงียบๆ เครื่องเงียบๆแห้งๆเลย อัตราเร่งดีอัตราเร่งดี ภาษี68นะ เอาไป190,000กันนี้ สนใจยังไงติดต่อได้ครับ โอเคครับ ผมครับ